ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก่อนนอนมื้อนี้ก็เลยมา เห็นอีเกิ้งพี่น้องบ่แม่นอีเกิ้งดอก อีเกิ้ง <laughs> มันบ่แม่นอีเกิ้งครับพี่น้องมันเป็นไฟ ก็เลยคิดเห็นอีเนี่ยมันคืออีเกิ้งบ้านเราสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนน่ะมันสิมีแบบบ้านมีนอกชานเนาะมีนอกชานแล้วก็มีฝากระตาดฝาเฮ็ดฝากระตาดห่าเที่ยมันผุมันพังปึ๊บ ก็สิเหลียวซอดไปเห็นอีเกิ้งนะครับ แต่สมัยก่อนนี่อยู่บ้านผมเป็นจั่งซั้น เป็นสมัยแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สมัยปู่ย่าตายายแต่ก่อนเนี่ย เป็นบ้านหลังใหญ่ใหญ่มีพี่น้องอยู่นำกันหลายหลายคนเนาะครับ เราก็บ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดก็ คือแบบเวลากินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปนอนนอกชานจั่งซี้ครับนอนนอกชาน พอนอนนอกชานแล้วก็ มีแคนมีหยังก็มาเป่าแคนเป่าขลุ่ย นะครับดีดพิณนี่ดีดกีตาร์ดีดบ่ค่อยเป็นดอกครับ นั่นล่ะ ก็เลยคิดฮอดบรรยากาศเก่าเก่าเห็นไฟดวงไฟ เมืองเกิ้งอยู่จั่งซี้ โอ้ยมาคือแท้พี่น้อง มาคืออีเกิ้งแท้อีเกิ้งสมัยก่อนน่ะเนาะ อีเกิ้งเดือนดาวผู้สาวตำข้าว เรื่องก็โหจำบ่ได้แล้วแต่ก่อนนี่ เป็น เวลาหยังก็ เพิ่นก็เว้าฟังนำผู้เฒ่านะสมัยก่อนน่ะ มันเป็นความทรงจำเก่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะห่าเที่ยพี่น้องผู้ใดอยากเคยเห็นเคยจำมาก็เคยแบบก็สิเห็นนำกันอยู่ดอกเพราะว่าผมก็เห็นมาผมก็จำมาคิดฮอด ก็เลยมานั่ง <laughs> เบิ่งอยู่โอ้ยมันคิดฮอดแท้สมัยแต่เจ้าของเป็นเด็กน้อยเก่าเก่าเนาะ แต่ก่อนนี่บ้านแถวบ้านก็เป็นถนนลูกรังเนาะ เป่าแคนเป่าแคนนำบ้านเป่าแคนนำบ้านถูกขี้ตมแหน่นั่นแหน่ ขึ้นไปเล่นบ้านผู้สาวแต่ก่อนนี่เห็นเพิ่นไปนำเพิ่น แต่เป็นเด็กน้อย มีกางเกงยีนตัวเดียวล่ะครับกางเกงยีนนั่น ตัวเดียว แต่ผู้ใดบริจาคมาแหน่ก็ใส่ไปนำเพิ่นแต่ก่อนนี่ครับก็เลย เห็นบรรยากาศแบบนี้ไฟ พู้นน่ะครับเบิ่งบรรยากาศไฟโรงแรมเพิ่น ครับเทิงต้นไม้โอ้ยมันคิดฮอดบรรยากาศ เก่าเก่าสมัยเก่าแต่เก่าแต่หลังแท้ มองซอดเหลียวเบิ่งฝาเทิงฝาบ้านมีแต่รูจ่องป่องแจ่งแป่งเนาะแต่ก่อนนี่แต่ก่อนสิมีแต่ใบตองกุงนะครับพี่น้อง ใบตองกุงก็แอ้มเรือนแม่นบ่ครับ ใบตองกุงแอ้มเรือนแล้วก็ใบ ตองกุงนี่เฮ็ดฝา เฮ็ดไอ้หลังคาบัง แต่มันเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ มันผุมันพังเนาะพี่น้องมันผุมันพังปุ๊บมันก็สิมี เวลาฝนตกมันก็ย้อยลงย้อยลงย้อยลงแหน่นะครับ ย้อยลง ก็เลย มันต่างจากสมัยซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้มีเข้าห้องไผห้องมันห้องแอร์แล้วก็แล้วโลดเนาะ แต่ก่อนนี่บ่ได้ครับนอนนอกซานเอาหาพัดมาวี มาวีใส่กันมาวีใส่กัน พัดมาวีใส่กัน พอเอาพัดมาวีแล้วเอาใบพัดมาวีแล้วบัดนี้ก็ หาตำบักหุ่งหยังมานั่งกินกันนะครับสมัยก่อน มานั่งตำกินกัน มานั่งตำกินกันก็เว้านัวหัวม่วนกันโอ้ยดึกสั่วสินอนสั่วสิ หลับไผหลับมันพู้นล่ะครับเที่ยงคืนอีเกิ้งขึ้นจั่งซี้ครับอีเกิ้งขึ้นเกิ้งขึ้นจั่งซี้ สั่วอีเกิ้งสิเข้าไปสั่วเมฆสิบังสิหยังเนาะ นอนเว้าเล่นจักว่าเว้าเรื่องหยังกันแหน่อันนี้เว้าความหลังนะครับสมัยผมเป็นเด็กน้อย เห็นน้าที่เพิ่นเคย อยู่นำกัน เป็นบ้านนอกซานเป็นบ้านสองชั้นนะครับ บ้านสองชั้นพอบ้านสองชั้นแล้วปึ๊บบัดนี้ก็มี มันก็สิมีอั่น บ้านสองชั้นมีนอกซานยื่นออกมาแม่นบ่ครับมีนอกซานยื่นออกมาซุมื้อนี้สิบ่มีแล้วครับสิบ่เห็นแล้วบ่เห็นบ่ค่อยมีเลย บ่มีซุมื้อนี้สิมีแต่แบบบ้านไผเข้าห้องไผห้องมัน แต่คิดฮอดบรรยากาศแบบนี้ แต่ก่อนผมก็คิดฮอด ช่วงหนึ่งช่วง ขี้ตะปวกพี่น้องเคยเห็นบ่ไอ้ขี้ตะปวกควายนี่นะครับเวลาเราสิเอาควายไปไถนี่ แต่ก่อนนี่มันเป็นทางน้ำบ่ครับ ควายก็ย่างนำทางน้ำล่ะเทิงน้ำไหลเทิงหยัง ขี่ควายครับพี่น้อง ขี่ควายเทิงหลังควายนี่ น้าเป็นคนไล่ จำได้บ่ลืมครับ น้าเลาซุมื้อนี้เลาก็เป็น พู้นล่ะอยู่ในมหาลัยผมก็ จำบ่ลืมเลย เอาผมไปไถไร่ไถนานำ ไถไร่ไถนา ไถ ตื่นไถแต่ตี 5พี่น้อง ไถตี 5ไถตี 5สั่วสิแล้วได้ประมาณโมงหนึ่ง โมงหนึ่งเราบ่รู้เนาะเด็กน้อยโมงหนึ่งเราก็นั่งเล่นเป็นหมู่เลาอยู่นั่นล่ะเพิ่นสิเป็นหมู่ล่ะครับ บ่ไปเป็นหมู่ก็บ่พอดอก ไถนาแล้วก็เลยเฮ็ดเลยไถเฮ็ดช่วยเพิ่นนำห่าเที่ยเพิ่นเมื่อยนะน้าเลาเมื่อยก็ ช่วยเพิ่นนำจำได้บ่ลืมครับ ทางขี้ตะปวกควายน้อยน้อยเวลาไล่งัวไล่ควายลงไปสิเอาควายไปไถนา ก็สิมีน้ำไหล น้ำไหลครับน้ำไหลควายย่างเราขี่เทิงควายล่ะครับ แล้วสองข้างขี้ตะปวกทางไปก็มีต้นไม้ต้นไผ่ต้นหยังครับหลายหลาย นี่ครับ เว้าส่ำนี้อั่น memory ก็สิเต็มอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยจักสิว่าจั่งใด ถ้า มีว่างว่างสิเว้าให้พี่น้องฟังมื้อนี้ก็มา ให้พี่น้องฟังว่าคือแสงอีเกิ้งนี่คือเสียงอีเกิ้งนี่นะครับคือข้างในพู้นน่ะแสงอีเกิ้งแหม โอ้ยบรรยากาศเดี๋ยวคือเสียงอีเกิ้งให้ ก็เลยคิดฮอดความเก่าความหลังครับพี่น้องก็เลยมา ลอง เว้าให้พี่น้องฟังกันแต่คน40กว่าก็สิคิดฮอดอยู่ดอก คัน เมมเต็มก็จะว่ากันนะครับพี่น้องมื้อก็พ้อกันมื้ออื่นเนาะ เพราะว่า ผมก็ <laughs> ได้ส่ำนี้นะพี่น้องอื้อก็สิหาเรื่องมาแล้วเว้าให้พี่น้องไปเดี๋ยวถ้ามีเรื่อง เรื่องนี่เดี๋ยวผมสิเว้าให้พี่น้องฟังใหม่เรื่อง สมัยความเก่าความหลังนี่โอ้หลายแรงพี่น้องหลายแรง มื้อนี้ผมกลับมาอยู่แล้วครับเพชรบุรีแล้วแต่ว่าคันมีหยังดีๆ